สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกันเข้ามาหลายนะครับ ขอกันเข้ามาหลายหลังจากที่ตัวเลขเข้ามาติดต่อกันแล้วทั้งหมดห้างวดนะครับ เข้ามาทั้งหมดห้างวด ห้างวดติดแล้วนะครับอ่าสามงวดแรกแอดมินแค่เก็บสถิตินะครับบ่ได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็มานำเสนอในงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ก็ เข้านะครับ ตัวเลขก็เข้า อ่าไปตัดเล่นนะครับกับเข่าสามหนึ่งนะครับอ่างวดที่ห้างวดที่ผ่านมาอ่างวดวันที่ สิบหกกันยายนที่ผ่านมาเนาะตัวเลขกับเข่าอีกคือเก่านะครับ เข่า อ่าสี่หกนะครับกับ งวดนี้ จะเป็นงวดที่หกนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะเป็นงวดที่หกนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนอ่าขอมานะครับ บอกว่าให้ตามให้หน่อย ปู่ลำน้ำมูลนะครับ ปู่ลำน้ำมูลซึ่งอ่างวดนี้นะครับ หลายๆช่องอ่าได้นำเสนอนะครับ ซึ่งอ่าสองงวดแรกนี่บ่ค่อยมี อ่าช่องได้นำเสนอปานใดเนาะก็มีได้ช่องของ แอดมินเองที่นำเสนอนะครับ ตอนนี้ ปู่บอกว่าถ้าเข้าจะให้ไปหา ผลสุดท้ายแล้วบ่ให้ไปคือเก่าครับพี่น้องบ่ให้ไปอีกคือเก่า ปู่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดังมันจะดังแฮงโพดนะครับกะบ่เป็นหยังกะจังใดถ้าปู่อนุญาตให้ไปหานะครับกะจังค่อยไปนะครับ ช่วงนี้กะเอาตัวเลขมาก่อนนะครับ เอาตัวเลขมาก่อนสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ปู่ให้มาแล้วนะครับสามตัวหางเดียวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เที่ยวนี้มีสองตัว แถมมาสองหางนะครับกับบ่ฮู้ว่าแยกบนล่างหรือบ่ปู่บอกสามตัวเม็ดเดียว แล้วก็ สองตัว สองหางนะครับ เดี๋ยวบ่ต้องเว้ากันหลายบ่ต้องเว้ากันโดนนะครับ เพราะว่าใกล้มือจ่อมือเข้ามาแล้วนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็รออยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะเดี๋ยวแอดจะอธิบายไปพร้อมๆกับการรับชมตัวเลขนะครับ แนวทางนะครับอ่าจังใดก็ดีนะครับย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับกะงวดนี้งวดที่หกกะบ่ฮู้ว่าจะเข้าหรือบ่เข้าเนาะแต่สถิติเข้ามาแล้วห้างวดติดนะครับอ่ะ สำหรับคนทุนน้อยนะครับกะ สามตัวแอดมินตัดให้นะครับอ่ะเบิ่งเลยครับ อ่านี่นะครับ อ่ะ อธิบายนิดนึงเนาะนี่ครับ งวดที่หกนะครับของปู่ลำน้ำมูลของแท้นะครับของแท้แน่นอน ต้องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับอ่าช่องทีมงานอื่นๆเพิ่นก็ได้ลงไปแล้วเนาะ แอดก็ได้ลงไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับแต่เป็นคลิปสั้นๆแต่คลิปนี้เป็นคลิปยาวอยากอธิบายให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนำเนาะ นี่ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่หกนะครับงวดที่หกเด้อพี่น้องงวดวันที่หนึ่งนี่งวดที่หกนะครับสามตัวเม็ดเดียวนะครับเก้าสามห้า เก้าสามห้าแอดมินตัดออกมานะครับตัดออกมาจากเก้าสามห้าก็จะได้เก้าสามเก้าห้าสามห้านะครับ ส่วนสองตัวที่ว่าปู่ให้มานะครับมีสองหางบ่ฮู้ว่าเป็นล่างบ่ อันนี้เป็นบนบ่ก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าปู่บ่ได้บอกนะครับ ให้มา ล่างหรือว่า สิไปบนน้ำกับบ่ฮู้นะครับ อ่าสองตัวสองหางหกแปดกับสี่ห้า อันนี้ให้พี่น้องไปกลับน้ำเด้อครับเด้อไปกลับน้ำเลขบ่ได้หลายตัวนะครับบ่ได้หลายตัวไปกลับน้ำก็ถ้าเล่นสองตัวก็สรุปแล้วว่ามี อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหางนะครับไปกลับแต่เป็นสิบหางนะครับ อ่าบ่ฮู้ว่าจะเดินดีบ่ในงวดที่หกเนาะแต่ว่ากะปู่ก็ให้มาอีกคือเก่านะครับนี่ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ บ่ต้องอธิบายอย่างไรเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะถามว่าไปบนหรือไปล่างเอาไปเบิดนั่นแหละครับนี่แค่นี้ สองตัวนี่แต่ว่าสามตัวนี่น่าจะบนนะครับสามตัวเม็ดเดียว อ่ะอันนี้แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นบนนะครับอ่ะเบิ่งโดนพอสมควรละอ่ะแคปได้แคปเลยครับพี่น้อง อ่าโอเคเนาะ เออเอากล้องกับปุ๊บปุ๊บวาบวาบ <laughs> เพราะว่าตั้งกล้องไว้นะครับมันก็เป็นปุ๊บปุ๊บวาบวาบเนี่ยแต่ว่าก็ อาจจะมีกลุ่มไปอ่าเปิดกล้องไม่แน่เพราะว่ากล้องมันดับดับติดติดเนาะก็ เขามีเวลาปิดของเขานะครับเพราะว่าตั้งเวลาไว้ ก็บ่ได้ เป็นอัตโนมัติ <laughs> อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะบ่เอาอย่างไรเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ออกไปหลายๆนะครับเพื่อแบ่งปัน แนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะแชร์ไปหลายๆเพจหลายๆช่องนะครับผู้ที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้วก็ซอยกันแชร์ออกแชร์ออกไปนะครับ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับก็จะได้มีโลก จะได้มีโชคมีลาภมันมีโรค <laughs> บอกเร็วโพดจะได้มีโชคมีลาภเหมือนกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขแนวทางของ ปู่ลำน้ำมูลงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปนะครับ แคปเลยครับบัดนี้แคปบ่อธิบายแล้วครับแคปเอาเลยนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับแคปไปดูนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทาง แต่ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ตัวเลขตัวไหนมันจะออกไม่ออก นะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าใครยังไม่ได้กดติดตามทั้งเพจทั้งช่อง YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินสำหรับคลิปนี้ลำลากันไปสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น